สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องติว ใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยด้านการผดุงครรภ์ในปีนี้นะครับ พบกันวันนี้ก็เป็นนัดพิเศษนะครับ นัดพิเศษนี้จะเป็นการ เอาข้อสอบเก่ามาอ่านให้ฟังนะครับ แล้วก็ ไปดูซิว่า ข้อเฉลยนะครับ ข้อเฉลยนี้จะตรง กับที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ โดยไปทบทวนในเนื้อหานะครับ ทีนี้ ในข้อสอบเก่าปีนี้ก็เป็นข้อสอบผดุงครรภ์ทฤษฎีนะครับ ภาคทฤษฎีของ สอบครั้งที่2ของปี 2562 ก็คือสอบช่วงกันยานะครับหรือถ้าไม่แน่ใจเพราะว่าสอบครั้งแรกเขาจะสอบช่วงกุมภามีนานะครับ สอบครั้งที่2ก็จะอยู่ช่วงกันยาตุลานะครับ ทีนี้ ข้อสอบเท่าที่ จำได้นะครับ มีผู้จำได้แล้วก็เอามา แบ่งปันกันมาอ่านกัน ทีนี้ เพื่อนๆลองฟังดูนะครับว่า ได้ฟังข้อสอบแล้วเราพอจะนึกออกไหมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อ1สุขภาพที่ไม่เป็นโรคคือสุขภาพใด ข้อ2ความหมายของสุขภาพ เป็นเรื่องการถามนะครับข้อ2ถามเรื่องความหมายของสุขภาพนั่นจะเป็นสุขภาพองค์รวมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อ3ถ้ากินฟ้าทลายโจรติดต่อกันเป็นระยะเวลานานจะมีอาการอย่างไร นะครับ มันจะเป็นเรื่องเป็นมือเย็นเท้าเย็นอ่อนแรงหรือเปล่านะครับ ลองไปดูสาธารณสุขมูลฐาน ข้อ4ข้อควรระวังก่อนใช้ว่านหางจระเข้ คือเรื่องอะไรนะครับ ข้อ5ตัวยาข้อใดทำให้เจริญอาหารนะครับ ข้อ6ข้อใดไม่อยู่ในหลักเภสัช นะครับหลักเภสัช4มีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมีตัวเลือก ข้อ7ถ้าเด็กท้องผูกให้กินยาอะไรนะครับ ให้กินยาใดถ้าเด็กท้องผูก ข้อ8คนไข้มีชีพจรเท่าไหร่ไม่ควรนวดนะครับในเรื่องการนวด 140ถึง160 หรือเปล่านะครับข้อ9จุดใดถ้ากดเป็นเวลานานจะเกิดอันตรายนะครับ จุด ตรงไหนตรงที่มีเส้นเลือดใหญ่ไหมเส้นอัษฎากาศหรือเปล่ามันอยู่ตรงไหนนะครับตัวมีตัวเลือก ข้อ10ท่าใดไม่อยู่ในการนวดนะครับมีท่ายืน มีท่าในการนวดการนั่ง นะครับในนี้จะ เป็นท่าใดท่ายืนหรือเปล่าข้อ 11 ตำราแผนนวดฉบับหลวง จดบันทึกในสมัยใดสมัยเรา5นะครับ ข้อ 12 ที่ตั้งแรกเกิดของโรคมีกี่ประการอะไรบ้างนะครับ ก็คือสมุฏฐานนะครับสมุฏฐาน4ประการ ธาตุสมุฏฐานอุตุสมุฏฐานอายุสมุฏฐานการละสมุฏฐานนะครับตามตำรา ในเพราะว่า เราเรียนบางทีก็มีประเทศสมุฏฐานด้วยนะใช่ไหมฮะ ต้องไปตรวจสอบดู ข้อ 13 ปัจฉิมวัย ตาม สมุฏฐานวินิจฉัยตามคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยคือช่วงใดนะครับ ปัจฉิมวัยตามคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยจะเป็น30ปีนะครับแต่ถ้าเป็นคัมภีร์เวชศึกษาจะเป็น32ปีเรายังก็ต้องอ้างคัมภีร์นะครับจำให้ดี ข้อ 14 ภาคกลางในประเทศสมุฏฐานเรียกประเทศอะไรนะครับ ประเทศภาคกลางนะครับ ภูเขา ประเทศภูเขาประเทศกรวดทรายนะประเทศเปลือกตม ประเทศทะเลนะภาคกลางอยู่ประเทศไหน ข้อ 15 ข้อใดไม่ใช่กิริยาการความประพฤติของมนุษย์ที่จะทำให้เกิดโรคนะครับ ข้อ 16 โรคกลากเกลื้อน จัดเป็นโรคอะไร พหิตโรโคหรือเปล่านะครับ ข้อ 17 เศรษฐญาณแพทย์หมายถึงนะครับ เศรษฐญาณแพทย์มิจฉาญาณแพทย์นะเรื่องนี้ข้อ 18 สมุฏฐานวินิจฉัยกล่าวถึงอะไรคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยกล่าวถึงอะไร กล่าวถึงการค้นหาสาเหตุแห่งโรคการวินิจฉัยโรคการตรวจโรคนะครับในเวทหนึ่ง ข้อ 19 สมุฏฐาน ปฐวีธาตุพิกัดซึ่งจะวิปริตเป็นชาติจรณะพินะต้องอาศัยอะไร ปฐวีธาตุนะครับจะมี หทัยวัตถุอุทริยกรีสะเป็นตัวคุมนะครับ3ตัว นี้ถ้าเป็นธาตุไฟล่ะอะไรนะครับธาตุไฟ พัทธปิตะอภัทธปิตะกำเดานะครับบางทีปีนึงเขาถามธาตุ ปฐวีแล้วปีหน้าถามธาตุไฟนะฮะหรือถามธาตุน้ำนะครับธาตุดิน ก็มีตัวคุมธาตุละ3ตัวนะครับไปทบทวนดูข้อ 20 คิมหันตฤดูพิกัดสมุฏฐานใดเป็นเหตุนะครับคิมหันตะก็คือปิตะนะครับ 21 พิกัดวาตะสมุฏฐานปิตะสมุฏฐานระคนให้เป็นเหตุคือฤดูใดเห็นไหมฮะ ก็เป็นเรื่องจากราศีสมุฏฐานนะครับ ก็มี 12 12 ราศี3ฤดู ข้อ 22 5 ทุ่มถึง 8 ทุ่มพิกัดอะไรกระทำนะครับ5 ทุ่มถึง 8 ทุ่มนะก็คือ5 ทุ่มถึง 8 ทุ่มก็ 11 นาฬิกา 23 นาฬิกา นะครับก็ปิตะช่วงไฟกำเริบ8 โมงถึง 9 โมงเช้าพิกัดโรคอะไรกระทำนะครับเสมหะน้ำนะครับข้อ 24 พิกัดวาตะกระทำช่วงใดนะครับโอ้ในคัมภีร์สมุฏฐานวิจัยเรื่องกาลและสมุฏฐานออกเยอะมากนะครับปีที่แล้ว ช่วงบ่าย 2ถึงเนี่ยพิกัดวาตะชิงชิลมกระทำโทษนะครับจะมีตั้งแต่14ถึง18นะครับหรือว่า15ถึง18แล้วแต่ว่าจะแบ่งการเป็น3การหรือ4การในแล้วแต่คัมภีร์อีกนะครับไปทบทวนดูถ้าเป็นไข้มา17วันจัดเป็นอะไรนะครับจัดเป็นทุวันโทษหรือเปล่าข้อ 26 พระอาทิตย์สถิตในราศีเมถุนตุลกุมเป็นราศีของธาตุใดนะครับเมถุนตุลกุม เมถุนนี่ก็เป็นไฟนะตุลก็จะเป็นน้ำนะกุมก็จะเป็น กุมก่อนถึงมีนนะครับ กุมก่อนถึงมีนก็จะเป็น ไฟ ลมน้ำดินเป็นดินนะครับ ลองไปทบทวนดูจากราศีสมุฏฐานในคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัยครับ ข้อ พิกัด เมื่อกี้ถึงข้อไหนละ ราศี ข้อ 26 ข้อ 27 นะครับเด็กคลอดวันโรคเบาบางเหตุใดจึงโตมาเลี้ยงยากเป็นโรคเพราะอะไรนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำนมมารดาทำโทษหรือเปล่านะครับ28ทิพโอสถประโยธร ดุจน้ำสุรามฤตคืออะไร น้ำนมดังโอสถเป็นทิพย์นะครับเป็นเรื่องน้ำนม หญิงเบญจกัลยาณีเรื่องน้ำนม หญิงที่มีน้ำนมดังโอสถทิพย์ข้อ29สตรีตั้งครรภ์ตั้งแต่1 เดือนถึง10 เดือนนะครับข้อ30ฤทธิ์สีดวงมหาการ ที่บริเวณใดบ้างนะครับฤทธิ์สีดวงมหาการเกิดที่บริเวณใดบ้างก็คออกทวารลำไส้นะครับ ข้อ31โลหิตฤดูร้างครั้งเป็นนานเข้ามักกลายเป็นนะเป็นมารโลหิตนะข้อ32อาศัยโลหิตฤดูร้างโลหิตคลอดบุตรโลหิต ต้องพิฆาตและโลหิต ตกหกช้ำเจือมาเน่าอยู่บางทีออกผิวเนื้อ ผุดเป็นดังวงดำวงแดงเขียวขาวก็มีคืออะไรคือโลหิตเน่านะฮะ ก็ออกค่อนข้างละเอียดนะครับปีที่แล้ว ก็ได้ยินเสียงสะท้อนมาว่าโอ้โหยากมากนะครับ 33 ดองดึงรากเจตมูลเพลิงดอกดีปลีเทียนขาวเป็นยาตรับแก้อาการใดนะแก้ขัดระดูนะครับออกในเวทด้วยนะครับก็คือเวทในที่ส่วนเกี่ยวกับผดุงครรภ์นะครับก็ออกได้ เพราะผดุงครรภ์ก็เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับนวด เกี่ยวกับเวทเกี่ยวหมดนะครับข้อ34สตรีชาติโทษมีกี่ประเภท มีกี่ประการลักษณะคือ2ประการนะครับข้อ35น้ำอสุจิออกมาครั้งหนึ่งประมาณ 3-4 ช้อนกาแฟนะครับข้อ36สเปอร์มาโตซัวมีมาตอนอายุ16ปีนะครับข้อ37ลักษณะกล้ามเนื้อมดลูกเป็นไขว้กัน3ชั้นฮะตามยาวตามเฉียงตามขวางนะครับข้อ38กระบังลมหรือดากออกเกิดจากนะครับคือเส้นเอ็นมดลูกขาดหรือหลุดทำให้มดลูกมาจุกที่ปากช่องคลอดนะครับกระบังลม หรือดากออกนะครับกระบังลมหย่อน ข้อ39ผู้หญิงมีไข่สุกครบกำหนดกี่วันนะครับ22วัน ข้อ40คัมภีร์มหาโชตรัตน์บันทึกไว้ว่าสตรีต่างจากชายอะไรบ้างนะครับมี4ประการถันประโยธรจริตกิริยาที่ประเวณีและก็ต่อมเลือดฤดูนะครับ ข้อ41ข้อใดไม่ใช่ความแตกต่างของหญิงและชายตามคัมภีร์มหาโชตรัตน์ น้ำนมนะไม่ใช่ข้อแตกต่างนะครับข้อ42สตรีมีโลหิตปกติโทษ5ประการอะไรบ้างนะครับก็คือพวกหัตถยังปิดตังมังสังนหารูอัฐิเนี่ยครับ โลหิตปกติโทษ ข้อ43พระคัมภีร์ใดกล่าวถึงต้นเหตุการเกิดมนุษย์นะครับก็คือคัมภีร์ปฐมจินดานะครับ ข้อ44มนุษย์จะเกิดขึ้นได้ต้องมีพร้อมอะไรบ้างก็คือบิดามารดาและธาตุทั้ง4ครบบริบูรณ์ ข้อ45ระยะที่ไข่แตกออกจากรัง เกิดประมาณวันที่เท่าไหร่หลังจากวันที่มีฤดูวันที่14นะครับ ข้อ46ข้อใดผิดนะครับ อันนี้คงต้องอ่านไปอ่านโจทย์นะครับ ข้อ47โลหิตเวียนเข้าเป็นตานกยูงเมื่อ12วันนะตานกยูง คือสัปดาห์ที่2เอาเดือนหนึ่งกับ12วันก็คือ42วัน42วันก็คือ6 6 3 6 7 42นะครับ6สัปดาห์1เดือนกับ42วันตานกยูงข้อ48รกครบถ้วนเมื่อทารกอายุกี่เดือน4เดือนนะครับข้อ49ลักษณะรกเมื่อ ใกล้ครบกำหนดคลอดก็คือเหมือนน้ำตาลปึกนะครับ ข้อ50การเปลี่ยนแปลงเฉพาะที่ข้อใดถูกนะครับ เปลี่ยนแปลงเฉพาะที่ก็คือลักษณะ ผิวหนังหน้าท้องนม ข้อ 51 ข้อใดไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเฉพาะที่นะครับก็มียก ตัวอย่างยกเคสมาให้ก็ต้องไปดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงเฉพาะที่ ข้อ 52 ขณะตั้งครรภ์มีเม็ดโลหิตขาวประมาณ 15,000 นะครับปกติจะมี 8,000 ข้อ 53 น้ำคร่ำมากกว่า 2 ขวดเบียร์จะ ทำให้ตาของทารกผิดปกตินะครับ คือน้ำคร่ำปกติจะมี 2 ขวดเบียร์ไม่เกิน 2 ขวดเบียร์ถ้ามากกว่านั้นจะทำให้ทารกตาผิดปกติ ข้อ 54 อายุครรภ์เท่าไหร่นัดตรวจทุก 1 สัปดาห์ 36 สัปดาห์นะครับ 9 4 3 6 9 เดือน ข้อ 55 การซักประวัติการถ่ายปัสสาวะสีน้ำล้างเลือดล้างเนื้อ การซักประวัติการถ่ายปัสสาวะสีน้ำล้างเนื้อและการบวมเพื่อตรวจโรคใดนะโรคไตนะครับ ข้อ 56 การตรวจปัสสาวะทุกครั้งที่ไปตรวจครรภ์ตามนัดเพื่อหาค่าอะไรหาค่าน้ำตาลและไข่ขาวนะครับ ข้อ 57 ถ้ามารดาหัวนมจมหรือคุดมีวิธีการแนะนำอย่างไรก็คือใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นประคบ แล้วดึงหัวนมอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะครับ ข้อ 58 เป็นไข้ให้ลงให้รากให้จุกแทงหน้าแทงหลังกินอาหารไม่ได้เอนนอนไม่หลับเป็นอาการของสตรีมีครรภ์กี่เดือน 3 เดือนนะครับ 59 เป็นไข้ รำเพรำพัดต่างๆโบราณท่านให้เอาเม็ดผักกาดรากบัวหลวงรากข้าวเหนียวกัญญาบดด้วยน้ำซาวข้าวหรือน้ำท่าให้รักษาสตรีมีครรภ์ได้กี่เดือนนะครับ8 เดือนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอยู่ในครรภ์รักษานะครับ ข้อ 60 ข้อใดคือสาเหตุการแท้งที่มาจากมารดานะครับ ยอดมดลูกพลิกตัวกลับ ข้อ 61 ทารกมีปากจมูกตามือเท้างอกเป็นจุดต่างๆ กายโดยประมาณ กายโตประมาณเท่าไข่ไก่สายสะดือยาวประมาณ3 นิ้วคือการเจริญเติบโตของทารก ในระยะย่างเข้าเดือนที่ 2นะครับ 62 อันนี้เขาไม่ได้ถามเป็นสัปดาห์เขาถามเป็นเดือนนะครับก็คือเข้าสัปดาห์ที่ 5 เห็นไหมฮะ สัปดาห์ที่ 5 ออกปัญจสาขาเป็นปุ่มต่างๆสัปดาห์ที่ 5 ก็เดือนที่ 2 เขาถามเป็นเดือนต้องเอา 4 ไปหารนะครับ 62 ทารกเกิดนิ้วมือนิ้วเท้าแยกออกเป็นนิ้วต่างๆตัวโตเท่าประมาณไข่ห่านสายสะดือยาว 5 นิ้ว ตั้งครรภ์ได้กี่เดือนคือ 5 เดือนนะครับเบญจขันธ์ละ 5 เดือน 63 พอย่างเข้าเดือนที่ 4 จะได้ยินเสียงหัวใจทารกเต้นเท่ากับกี่เดือน 3 เดือนนะครับ ย่างเข้าเดือนที่ 9 สามารถฟังเสียงหัวใจทารกได้ที่ก็คือหน้าท้องมารดาบริเวณรอบๆสะดือ ห่างประมาณ 3 นิ้วนะครับ ข้อ 65 ปวดท้องอย่างรุนแรงโดยเฉพาะบริเวณบั้นเอวมีไข้สูงหนาวสั่นชีพจรเต้นเร็วปัสสาวะขุ่นข้นเป็นอาการของโรคใดนะครับเป็นโรคของท่อทางเดินปัสสาวะอักเสบนะครับข้อ 66 การตั้งครรภ์นอกมดลูกเกิดจาก เม็ดไข่ที่ผสมแล้วไปติดค้างอยู่ที่หลอดปากแตรนะครับ ข้อ 67 ใกล้ถึงกำหนดคลอด 2-3 วันร่างกายมารดาจะมีอาการต่างๆยกเว้นข้อใดนะครับก็มีข้อให้เลือก ข้อ 68 เมื่อทารกมาถึงปากมดลูกแล้วจะดันปากมดลูกให้แย้มออกระยะนี้ผดุงครรภ์ควรช่วยเหลืออย่างไรนะครับเรื่องของการคลอด 69 กระบวนการ คลอดต้องอาศัยความเหมาะสม 3 ประการคือนะครับเป็นอะไรบ้างที่ จะทำให้การคลอด ออกยากหรือออกสะดวกคือช่องคลอดกำลังคลอดแล้วก็ร่างกายเด็กนะครับ3ประการ3ปัจจัยข้อ 70 การปฏิบัติตัวของมารดาในระยะคอมดลูกเปิด ไม่ควรให้ออกแรงหรือเข้าห้องน้ำห้องส้วมเพราะเดี๋ยวจะหลุด ข้อ 71 ควรชำระล้างช่องคลอดด้วยไลโซนะครับข้อ 72 ถามน้ำยาฆ่าเชื้อสักอย่าง น้ำยาฆ่าเชื้อคาร์บอริก 73 การช่วยป้องกันฝีเย็บฉีกขาด ใช้มือจับผ้าที่ฆ่าเชื้อแล้วจับผิว บริเวณฝีเย็บประคองผิวเย็บนะครับข้อ 74 ลักษณะที่รกลอยตัวออกจากผนังมดลูกแล้วนะ ลักษณะที่รกลอกตัวออกจากผนังมดลูกนะครับคือสายสะดือต่ำลงมามากกว่าเดิม มดลูกเริ่มลอกตัว 75 อาการของรกขวางคือนะครับส่วนนำเข้าเชิงกรานไม่ได้ ไม่มี อาการโลหิตพิษแห่งครรภ์นะครับรกขวางทาง เป็นลักษณะของรกขวางทางข้อ 78 อาการของรกลอกตัวก่อนเวลาคือนะครับท้องแข็งตึงมีอาการโรคพิษแห่งครรภ์นะครับข้อ 77 ใช้น้ำมันอะไรทาตัวทารกเมื่อคลอดแล้ว น้ำมันมะกอกนะครับ ข้อ 78 ท่านอนของมารดาในระยะ คลอดแล้วและรอรก หลุดออกมาเองให้นอนยังไงคือนอนหงายขาตั้งนอนหงายชันเข่านะ 79 เมื่อทารกคลอดออกมาแล้วทำอย่างไรให้รกออกมาก็คือนอนเฉยๆให้รกหลุดออกมาเองนะครับข้อ 80 ฝีเย็บขาดประมาณกี่สมควรส่งโรงพยาบาล2 สมขึ้นไปนะครับ1 สมไม่ต้อง 81 เมื่อมารดาคลอดบุตรวันแรกให้กินยาอะไรทุก3 ชั่วโมงก็ยากับน้ำคาวปลา ยาประสาไพลนะครับ ข้อ 82 เมื่อมารดาคลอดบุตรวันแรกแล้วให้กินยาขับน้ำคาวปลาอย่างไร วันแรก 3 ชั่วโมงครั้งนะครับ 83 มดลูกหลังคลอดกลับเข้าสู่สภาวะปกติในสัปดาห์ที่ 6 สัปดาห์ที่เท่าไหร่คือสัปดาห์ที่ 6 84 น้ำคาวปลาในวันที่ 4-7 หลังคลอดเป็นสีน้ำตาลซีดเรียกว่าน้ำคาวปลาอะไรน้ำคาวปลาเหลืองนะครับ สีน้ำตาลซีดน้ำคาวปลาเหลืองวันแรกน้ำคาวปลาแดงน้ำคาวปลาเหลือง น้ำคาวปลาขาว 85 ความรู้สึกเจ็บท้องหลังคลอดเนื่องจากมดลูกบีบตัวข้อใดถูกนะครับก็คือมักเกิด มีในหญิงเคยมีบุตรแล้วหลายคน 86 นมหลงคือนมคัดหรือนมเป็นพิษนะฮะ88 วัฒนธรรมภาคเหนือให้มารดาดื่มน้ำอะไรเพื่อให้แผลจากการคลอดหายเร็วนะครับ น้ำไพลสดต้มนะฮะก็ 88 หญิงหลังคลอดกินอะไรได้ปลาช่อนต้มกะทิ ก็มีรายการให้เลือกนะครับ 89 ระยะอยู่ไฟไม่ให้หญิงหลังคลอดทำอะไร ถูกฝนถูกลมนะข้อ 90 ข้อใดคือประโยชน์ของน้ำมันละหุ่งนอกจากเป็นยาระบาย ทำให้การไหลเวียนของโลหิตของอวัยวะเชิงกรานดีนะครับข้อ 91 น้ำนมพิการมีอะไรบ้างสตรีฤดูขัดสตรีอยู่ไฟไม่ได้สตรีครรภ์อ่อน คือน้ำนมพิการ3ประการฤดูขัดอยู่ไฟไม่ได้มีครรภ์อ่อน ทารกนั่งได้เมื่ออายุกี่เดือน7เดือน ไม่มีให้ช้อยให้เลือกเลยนะฮะเนี่ย 93 ทารกมีไข้ท้องเดินเมื่อรู้คว่ำนะฮะ ก็จำได้เท่านี้นะครับมีเพื่อนๆจำได้ทีนี้ก็มาแบ่งปันได้เท่านี้นะครับก็คงไปทบทวนเอาหัวข้อคำถามที่ฟังแล้วก็ลองไปทบทวน เปิดฟังเสียงแล้วก็หยุดเสียงไว้แล้วก็ลองไปเปิดดูนะครับเป็นแนวทางในการทบทวนเนื้อหาอีกทางหนึ่งครับก็ ติวกันนัดพิเศษวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ